สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SK Ball นะครับผมก็วันนี้นะครับ ก็เป็นคิวของวันพุธนะครับ ฟุตบอลรายการสำคัญก็ยังคงอยู่ที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมวันนี้ก็เตะกัน 2 คู่นะครับ ก็จะได้ทราบแล้วว่าใครจะเป็น2ทีมนะครับที่ เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับผมก็จะมีบาร์เซโลนาเจอลียง แล้วก็มีบาเยิร์นเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้จะมาเหมือนเดิม3คู่นะ อีกตัวหนึ่งผมอาจจะแถมให้นะครับ อาจจะเป็นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็เตะกัน 7 คู่นะครับ ผมไปดูที่ยูฟ่าก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็ไปดู บาร์เซโลนาครับ เจอกับลียงนะครับผมเจ้าบาร์เซโลนาเนี่ย ผลงาน กำลังยอดเยี่ยมนะครับ ชนะมารัวๆในพักหลังถึงแม้ว่า เกมแรกที่เจอกับลียงมาจะเป็นการบุกไปเสมอมา 0-0 นะครับส่วนลียงนะครับผลงานยังค่อนข้างโอเค แต่ก็มีสะดุดบ่อยเหมือนกันในพักหลังนะครับอย่างล่าสุดนี้ก็ บุกไปเสมอกับสตาร์บูมา 2-2 ก็เข้าใจได้ดีนะพวกเขาอาจจะเก็บแรงแล้วก็พักตัวหลังเอาไว้เจอกับบาร์ซ่าในเกมนี้เพราะว่าเป็นเกมที่มีความหมายมากๆนะครับ วันนี้มาเจอกันต้องบอกว่าสกอร์เกมแรก 0-0 นะครับก็ยังเปิดกว้าง สำหรับทั้งคู่นะครับในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ วันนี้นะครับบาร์ซ่าค่อนข้างจะเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับพอได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับบาร์ซ่าผมว่าไม่น่าพลาดนะกับการเก็บ3ไม่ใช่สิเก็บชัยชนะแล้วก็เข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับแต่ว่าปัญหาเดียวคือวันนี้กำแพงมันค่อนข้างสูงนะครับบาร์ซ่า เป็นต่ออยู่ 1.75 นะครับยิง2ลูกได้แค่ครึ่งเดียวเองนะครับผมยังวัดใจเสี่ยงไปที่ลียงนะครับผมว่าลียงเป็นทีมที่สามารถต่อกรกับทีมที่เกมบุกดี ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะอย่างการเจอปารีสนะครับก็ต้านได้แล้วก็ชนะด้วยในเกมที่ผ่านมาแล้วก็ เกมแรกเจอบาร์ซ่าเนี่ยถือว่าเอาอยู่นะครับเผลอๆเนี่ยเล่นดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับลียงถึงแม้จะมาเยือนแต่ยังเชื่อว่าสร้างปัญหาให้บาร์ซ่าได้ค่อนข้างเยอะอยู่ดีผมว่าวันนี้สกอร์น่าจะยิงกันไม่ขาดนะครับให้รองไปที่ ลียงนะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับไปกันที่บาเยิร์นมิวนิกเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมบาเยิร์น ตอนนี้ผลงานกำลังยอดเยี่ยมนะครับกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้ววันนี้เป็นการเล่นที่บ้านของตัวเองด้วยนะครับที่อัลลิอันซ์อารีนานะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่แผ่วมาพักใหญ่ๆเลยนะครับเกมรุกค่อนข้างฝืดล่าสุดเองก็ ชนะเบอร์ลี่มา 4-2 ในเกมลีกนะครับก็ถือว่า ดีขึ้นมานิดนึงนะครับเกมรุกยิงได้ค่อนข้างมากขึ้นแต่เกมรับตอนนี้ถือว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าวันนี้นะมาเจอกันมีสกอร์แน่นอนนะครับในช่วง 90 นาทีนะผมมองว่าวันนี้นะครับราศีผมมองว่ายังคงเป็นบาเยิร์นนะครับที่ยังดูดีกว่านะครับลิเวอร์พูลอาจจะมีห่วงอยู่เหมือนกันเรื่องของการลุ้นแชมป์ลีกเนี่ยผมว่าวันนี้อาจจะเล่นแบบ รอสวนกลับนะครับผมว่าวันนี้บาเยิร์นน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมได้มากกว่านะครับเปอร์เซ็นต์ชนะมีมากกว่าผมยังให้เชียร์ไปที่บาเยิร์นนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับไปดูที่นอริชเจอกับฮัลซิตี้นะครับ นอริชนะครับยัง คงรักษาผลงานได้ดีของตัวเองนะครับชนะ4เกมรวดแล้วแล้วก็ตอนนี้เป็นจ่าฝูงใน The Championship นะครับโอกาสเข้า ขึ้นชั้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกถือว่ามีสูงทีเดียวนะครับแข่งกับลีดส์นะครับแล้วก็อันดับ3คือเชฟยูนะครับแต้มนี่คือไล่ๆกันมาเลยนะครับแต่เรื่องของมาตรฐานตอนนี้ถือว่านอริชค่อนข้างโอเคเลยนะครับส่วนฮัลซิตี้ทีมคู่แข่งในวันนี้นะครับอยู่กลางตารางนะครับผลงานมีขึ้นมีลงนะครับค่อนข้างจะเดาทางได้ยากนะครับ ฮัลซิตี้เนี่ยจะมีเกม เขาเรียกอะไรอ่ะจุดเด่นว่าคือเกมในบ้านนะครับมันจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีแต่เกมเยือน เป็นปัญหาเลยนะครับอย่างในบ้านเนี่ย ไม่แพ้ใครมาแล้วทั้งสิ้น9เกมรวดนะครับแล้วก็ชนะถึง7เกมส่วนเกมเยือนถือว่าตรงกันข้ามเลยนะครับไปเยือนทีไรนี่ แพ้มา5เกมจาก6เกมหลังสุดแล้วนะผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับผมว่าวันนี้นะครับราศีของเจ้าถิ่นนอริชดีกว่านะครับดูแล้วยังน่าต่อไปที่นอริชกับกำแพง1ลูกนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้3คู่นะครับจัดไปที่ในส่วนของลียงนะครับมีบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็มีนอริชซิตี้นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ